ครับ สวัสดีครับ เจอกันตอนเช้าครับของวันเสาร์นะครับ กับว่าเสาร์แล้วครับสามโมงกว่าแล้วนะครับแต่เมื่อคืนฝนตกนะครับเนาะ เมื่อคืนฝนตก ช่วงวันที่ สิบแปด สิบเก้า เดือนมีนาคมนะครับว่าพายุเข้าภาคอีสานนะครับ เมื่อคืนก็ฝนตกตอนเช้ามา สามโมงเช้าแล้วมันก็ยังครึ้มอยู่ครับ อากาศก็ดีครับ ปล่อยงัวออกมาเล็มกินหญ้านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็น แปลงของแพงโกล่านะครับ ก็ปลูกไปกับตัดไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนพูนก็ เป็นหญ้าที่มันเกิดขึ้นเองนะครับ ยังว่าปล่อยให้มาเข้ามาในแปลงแพงโกล่า นะ ปล่อยให้ย่างกินแถวนั้นอยู่นะครับ เพราะว่า ให้มันกินหญ้าไปจักหน่อยก่อน มื้อสองมื้อนี่เดี๋ยวสิเอารถไถจ้างรถไถเขาเจ้ามาไถแล้วก็ปั่นเพื่อสิเอาหญ้าแพงโกล่านะครับ เอามาปลูกใส่ตรงนี้ให้มันเต็มพื้นที่ใน ตรงนี้ครับ ประมาณอยู่สองไร่กว่าครับ ข้างล่างก็ไปปลูกแล้ว ปลูกอยู่ประมาณ งานหนึ่งนี่ครับข้างล่างให้มันเป็นอันนั้นก่อนให้มันได้พันธุ์ก่อนจั่งขยายออกมา ข้างล่างข้างล่างที่เป็นคลองผ่านคลองลงไปนี่ครับ งานหนึ่งให้มันเป็นได้เป็นแม่พันธุ์ก่อน จั่งสิขยายออกมาให้มันเต็ม ข้างล่างนี่ไร่กว่านะครับ ไร่อยู่ดอกไร่งานหนึ่งอยู่ดอก ตอนเช้าๆนะครับ ไอ้สองตัวแฝดแองกัสนะครับก็เพิ่ง ก็เพิ่ง เพิ่นเอิ้นว่าหยังจอดังไหมครับ ไอ้ นั่นแหละครับสนสนตะไคร้นะครับเนาะแม่นบ่ นะครับเพิ่งเพิ่งจอดังไปนะครับ ได้สองสามมื้อก็เลยออกมาลามเนี่ยปลูก เซาดื้อเลยครับ จากหลังจากที่จอดังไป <laughs> เซาดื้อเลยแต่เก่าดื้อหลาย เงียบเงียบดีขึ้นกว่าเก่าแต่เก่าดื้อ พอจอดังไปยิ้มๆติ๋มๆเลยบาดนี้ เนี่ยครับคอก อากาศดีครับ ส่วนทางนี้ก็เป็นเขา ของพ่อใหญ่กอดนะครับเขานาปัง <laughs> นาปังพ่อใหญ่กอด สองตัวนี้น้ำตาลครับแม่น้ำตาลนี่ใกล้ๆดำนะฮะแบงกัดอันนี้ครับลูกผสมแบงกัดนะครับ กสิคอด หลังสงกรานต์นี่ครับนี่ตัวนี้ตัวใหญ่ๆนี่ ต่อจากนั้นก็เฉาก๊วยกับ เดือนถัดไปครับเดือนพฤษภาคมเฉาก๊วยกสิคอด เดือนถัดไปอีกเมษาน้ำตาลนะฮะตัวสีน้ำตาลนะกสิคอด เดือนถัดไปอีกก็เดือนมิถุนาพอดี เมษา พฤษภา มิถุนายนนะครับสามเดือนต่อกันสิคลอดนะครับ แองกัสคู่นี่แฝดก็อยาก สิปล่อยออกอยู่ <laughs> อยากปล่อยออกอยู่ เกือบได้ได้แปดเดือนเก้าเดือนแล้วครับใกล้เกือบพอปีละ นะครับแฝดสองตัวเนี่ย ยูคาลิปตัสก็ตัดออกไปแล้ว เดี๋ยวปล่อย ให้มัน แตกแขนงขึ้นนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าก็สิต่อไปก็สิได้เอาเอาลวดหนามมาล้อมอะล้อมเขตไว้ เพื่ออยากปล่อย เพิ่นลงมากินในแปลงแพงโกลานะครับ คิดว่าจั่งใดน้อนี่เดี๋ยวงานกาชาดงานกาชาดนี้จังหวัดกาฬสินธุ์ก็มาแล้วเดี๋ยวผมคิดว่าสิไปปลูกต้นซื้อต้นไม้ หาซื้อต้นหยังน้อนี่มาปลูกอ้อมนี่ เพื่อสิเป็นเป็นแนวเสาแนวเสาของแนวเสาธรรมชาติบ่ต้องไปฝังรั้วฝังเสาปูนนะครับ คิดว่าสิเอาต้นขี้เหล็กนะครับต้นขี้เหล็กมาปลูกนะ ประมาณได้อยู่ประมาณจักจักต้นหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด อ่า ประมาณยี่สิบกว่าต้นยี่สิบห้าต้นนะครับ จากนี้ไปถึงต้นตรงนั้นแก่แก่ที่นาตรงนั้นนะครับ ยี่สิบห้าต้นได้บ่ นะครับ เสียมาปลูกไว้ เป็นแนวเสารั้ว เป็นเสารั้ว แล้วก็ลวดหนามขึงนะครับ บ่ได้ยี่สิบห้าต้นบ่ได้ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปด ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดต้นนะฮะ ซื้อมาเพื่อเราสามสิบต้นนะครับ ได้ อันก็ปลูกใส่ต้นยูคาลิปตัสมาเลยครับเนี่ยลวดหนามมามามาเอามาใส่ ยูคาลิปตัสใส่ต้นไผ่นะครับ เลี้ยงมาเลยบ่ต้องไปบ่ต้องไปซื้อเสาหัวครับ ต้นผักขี้เหล็กก็ได้เก็บยอดกินพร้อมนะครับเหลือก็ได้ขายนะครับ ต้นอันนี้ต้นนั้นอันนั้นอิหยังกะต้น ลิ้นจี่นะครับต้นลิ้นจี่ปีนี้ก็เกิดหน่วยแล้วครับ หลังจากที่ผมก็ หาแต่ต้นไม้ต้นไม้ยืนต้นมาปลูกต้นยางต้นหยัง <laughs> ต้นสักนะครับต้นดู่ต้นพะยุงมาปลูก ตอนนี้ต่อไปผมพอแล้วผมสิซื้อไม้ที่เป็นผลไม้เนี่ยมาปลูกฮะงานกาชาดเนี่ยมาปลูก อันนั้นสะเดาดำครับสามสี่ต้น สะเดาดำซื้อมาตั้งงานกาชาดนั่นแหละครับ หลายปีละสี่ห้าปีแล้วครับต้นใหญ่ละสะเดาดำ บ่ทันได้เห็นดอกเลยครับบ่ทันเอ้ยบ่ทันเออดอกนั่นแหละฮะบ่ทันได้เห็นดอกบ่ทันได้เคยเห็นดอกดอกยังบ่เกิดหรือว่าจั่งใดหรือมันบ่มีดอกหรือจั่งใดครับผมอันนี้ผมก็ยังบ่รู้นะครับ สะเดาดำก็อยากเห็นดอกอยู่ดอกสิเป็นสีดำสีม่วงเข้มๆแบบนี้บ่ นะครับ ก็เลยว่าปีนี้งานกาชาดจะไปซื้อต้นไม้ฮะเอาต้นผลไม้มาซื้อซื้อมาครับ ต้นมังคุดนะครับ มังคุดส้มโอ อืม อิหยังอีกมะขามเทศ อืม อิหยังอีก มะขามหวานอืม ประมาณนี้ครับซื้อมาไว้ ปลูก โอ้เสียงนก มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะครับก็เลยตื่น ตื่นสายจักหน่อยหลังจากปล่อยออกมาปล่อยงัวออกมาแล้วก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปซักผ้านะครับกลับบ้านเข้าไปซักผ้ากัน ซักผ้าไว้เพื่อมันมันบ่มีแดดเนาะ <laughs> สิได้ตากสองมื้อพู้นล่ะถึงสิแห้งวันจันทร์สิได้ใส่ไปทำงานเนาะครับเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ แปดนาทีละครับก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม